มาจ้า มื้อนี้พามากินลาบเลือดจ้า แล้วก็ซกเล็กคือเนาะ เกียกต้มจ้า นี่คือน้ำจิ้ม นี่ก็ผักจ้า มีแค่นี้จ้า เพิ่งกลับมาทำงาน หิวข้าวหลายก็เลยมาทำลาบ ซื้อเนื้อมาลาบกินนะจ้า มื้อนี้แซ่บๆ นำกันนะจ้า แซ่บๆ นำกัน แซ่บๆ นำกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า น้องใหม่ ยังบ่รู้จักหยัง ให้มาเพิ่งมาเรียนรู้นะจ้า ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
นะ